สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ได้ส่งพัสดุมาให้แม่นา ไม่ทราบว่าเป็นของท่านใดนะคะ เพราะว่าไม่ใส่ชื่อมานะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่นาจะทำการแกะดูนะคะว่าท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งอะไรมาให้แม่นานะคะกราบขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะ แม่นาซึ้งใจมากเลยค่ะอะไรลูกมาดูสิเดี๋ยวแม่เปิดดูสิลูก ใครส่งอะไรมาให้นะ ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ได้ส่งผ้าใบผืนใหม่นะคะ มาให้แม่นานะคะ ได้ขึงให้เด็กๆนะคะ กันแดดกันฝนข้างนอก แม่นาขอกราบพระคุณท่านผู้ใจบุญนะคะ ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แม่นาก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะคะ แม่นาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ใหญ่นะคะ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ